สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาห้องสมุดนะคะกับครูจริยานะคะเราจะมาเรียนรู้ความหมายนะคะของห้องสมุด ว่าคืออะไรนะคะห้องสมุดนะคะมาจากภาษาอังกฤษคำว่า library นะคะซึ่งเป็นภาษาละตินนะคะแปลว่าหนังสือค่ะ แล้วห้องสมุด มีความหมายว่าอะไรนะคะห้องสมุดหมายถึงสถานที่รวบรวมนะคะศัพทวิทยาต่างๆนะคะที่จะให้ความรู้กับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของหนังสือวารสารสิ่งพิมพ์นะคะหรืออุปกรณ์โสตทัศนวัสดุต่างๆนะคะต้องมีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ที่จะมาใช้งานในห้องสมุดนะคะ สำหรับการค้นคว้าในห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดนะคะจะมีบรรณารักษ์เป็นผู้ดำเนินการนะคะเป็นผู้ดำเนินการผู้ควบคุมห้องสมุดดูแลห้องสมุดนะคะแล้วก็บริหารงานต่างๆนะคะเราก็จะมี ครูที่ทำหน้าที่บรรณารักษ์เป็นผู้ดูแลห้องสมุดนะคะ แล้วก็มีการจัดการ การใช้นะคะหวังว่าวันนี้นะคะนักเรียนจะรู้ความหมายของห้องสมุดนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องอื่นต่อไปนะคะในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ